เอาละนะครับก็ผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ในวันนี้ครับเหมือนเดิมครับผม Loot box ครบ10 กล่องอีกแล้วครับผม วันนี้เราจะมาเปิดกันอีกแล้ว มาลุ้นกันนะครับ ถ้าเกิดใครถามชื่อเพลงประกอบคลิปนะครับ อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับ แค่เปิดตรงคำอธิบายครับ เพิ่มเติมแค่นั้นเองเจอเลยชื่อเพลงนะครับ ไม่ต้องถามในเม้นต์นะครับ มันอยู่ใต้คลิปเลย ชื่อเพลง โอเคครับผมมาเปิดกล่องแรกกันเลยดีกว่านะครับ <laughs> กล่องแรกไป สีฟ้ามาเลยวันนี้ ได้ตังค์ครับผม50บัชชั่นก็คุยกันไม่รู้เรื่องเหมือนเดิมนะครับ สเปรย์ไลฮาร์ดนะครับ แล้วก็เป็นไอคอนนะครับ โอเค กล่องที่2ครับผม มาลุ้นกันครับว่าวันนี้จะได้สีทองกี่อัน เฮ้ย ว้าว สีทองครับผม เรียกเขาว่าอีกานะครับ <laughs> skin ของริปเปอร์ครับ เป็น Legendary ป่ะ สีทองเขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่รู้นะครับ แต่ได้สีทอง อู้ สวยนะ ใส่ไว้ครับ
Keep calm and Tracer on.
อันนี้เหมือนเคยใส่ไปแล้ว อันนี้ก็บวกเหรียญทองครับผม ไปกล่องต่อไปกัน อันนี้แค่กล่องที่2นะครับ สีทองออกมาแล้ว กล่องที่3ก็เป็นสีฟ้านะครับ เราไม่ซีเรียสครับผม อู้ สวย ของลุงนะครับ ลูกป้อม อันนี้ของฟารานะครับ ออกแนวธีมอียิปต์นะครับ อียิปต์โบราณ ของเมอร์ซี่ไม่เอาครับผม ไปกล่องต่อไปครับ น่าจะเป็นกล่องที่4มั้ง กล่องที่4ครับผม อ๋อ ก็ยังเป็นสีฟ้า โอ้ มังกรคู่ มังกรกินหาง <laughs> ใส่ไว้ครับ ของเทเซอร์ใส่ไว้ อ้อ แย่ ใส่ไว้
You have to let it go.
You have to let it go โอเค ใส่ไว้ ต่อไปกล่องที่5ครับผม ก็ยังเป็นสีฟ้าอยู่ ไม่มีอะไรน่าสนใจ โอ้ สเปกินจิ เอาครับผม อันนี้ของซิเมทรา มาเป็นโปสเตอร์เลย ฮะ โอเค บัชชั่น เราคุยกันไม่รู้เรื่องหรอก ไปครับผม กล่องที่6 จะได้อะไรดีๆไหม โอ้ สวยนะ <laughs> เป็น Victory Pose นะครับ ของเซนยตะ อันนี้หนังสือของวินสตันนะครับ เอาใส่ไว้ แล้วก็เงิน 50 สเปรย์ของ ทอบิยอนนะครับ กล่องที่เท่าไหร่เอ่ย 7 หรือ 8 โอ้ สีม่วงครับผม จะบอกว่าสีทองแล้ว มันคือสีม่วงเป็นเงิน 150 นะครับ ไอตัวนี้คือตัวอะไรครับ ไอที่เหมือนหัวหอมสีชมพูเนี่ย ผมไม่รู้นะ ใครรู้ก็ช่วยบอกทีนะครับ <laughs> ของจังแรดครับใส่ไว้ อันนี้ของซิมิทรานะ ไม่เอาไม่เอา เหลืออีก3กล่องเท่านั้นครับวันนี้ ก็ยังเหมือนเดิมนะ ของซาเลียนะครับ ใส่ไว้ Window Maker ผมเหมือนว่าจะมีอันสวยกว่านี้แล้ว สเปรย์ไม่ใส่ ของ Reaper เหมือนจะมีไอตัวน่ารักน่ารักใส่แล้ว อันนี้ถ้วยบะหมี่ <laughs> ที่เราเคยใส่ไปเมื่อคราวที่แล้ว งั้นก็ยังดีกว่า เอาครับ เหลืออีก2กล่องสุดท้าย โอกาส10กล่องได้ทองมา1กล่องก็โอเคอยู่นะ โอ้ โซเจอร์สวย ใส่ไว้ครับ
Sprechstunde bei der Frau Doktor.
โอเค อันนี้ Victory Pose นะครับ ของ Reinhardt ใส่ไว้ มันเหมือนซีเรียลนะ เป็นสติกเกอร์ เอ้ย ไม่ใช่ มันเป็นสเปรย์นะครับ ของลูซิโอ มาครับ กล่องสุดท้าย ไม่ทองก็ม่วง ขอ ไม่ให้นะ โอ้ โซเจอร์นี่สวยครับผม ใส่ไว้
I'm your Huckleberry.
ใส่ไว้ ของแม็กคี อันนี้ของเทรเซอร์ ใส่ไว้ โอเคครับผม เปิดครบแล้ว 10 กล่องครับผม คือเราได้ของทองมาก็คือของ Reaper นะครับ เป็น skin อันนี้นะครับ อีกาสีม่วง ก็สวยนะ มันมีเป็นสีม่วงกับสีเขียวครับ แต่เราได้สีม่วงมาก็ไม่เป็นไรครับ ก็สวยดี โอเคครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็เปิดไป 10 กล่องนะครับ แล้วได้ของทองมา 1 กล่อง ก็ถือว่าใช้ได้นะ อัตรา 10 ต่อ 1 โอเคครับผม ก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอใหม่ในครั้งหน้าครับ เมื่อผมรวบรวมครบ 10 กล่อง สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย ไปละ บายจ้า
อะไร
โอเค ชนะครับผม
เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนครับ
ชึบ เอาเกราะไป
โอ้โห Butcher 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 ไป
Reinhardt 3
ไปครับผม
นั่น ลุงได้
ไปครับผม เอา triple kill โอ้โห kill 4ตัว งงเลยครับผม จังหวะนี้ งง เอา
อ๋อ ช็อตนี้นี่เองครับ
โอ้โห5 player เรียบร้อย ฮิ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 
ป้อมคิวล้วนๆ